สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ สวัสดีตอนเย็น นะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ คลิปนี้ครับเราจะมาลงเกี่ยวกับ การเลี้ยงงัวของผม ผมมีงัวอยู่สามตัวเหมือนเดิมหม่องเก่าคือเก่าแล้วครับ นี่ ทายย่ำใดก็สามตัวเหมือนเก่าคือเก่านะครับ ขันมันบ่มีลูกด้วยครับจึงจะมาเพิ่มสมาชิกใหม่เป็นสี่ตัวนะครับ การเลี้ยงงัวนะครับกว่าจะได้กำไรนี่ครับกว่า ผมคิดว่านานมากเลยครับหนึ่งปีนะครับทุกคนนี่ครับเลี้ยงเอาลูกมันมันมีลูกถึงจะมีกำไร ระยะ ที่มันบ่มีลูกนะครับ เลี้ยงงัว ภายในหนึ่งปี มันบ่มีลูกก็ กำไรมันก็ ขี้งัวแหละครับเอามาใช้ประโยชน์นะครับ เฮ็ดเป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะครับใส่พืชใส่หน้าเขาหลายๆอย่างนะครับนี่ครับ ปุ๋ยอินทรีย์สามารถนะครับ ใส่ต้นไม้ ใส่พืชสวยงามนะครับ โดยเฉพาะนะครับ บ่แม่นแต่หน้าเขาอย่างเดียว ไผ่ปลูกไผ่นะครับนี่ครับ คือไผ่ เห็นไหมครับ คลิปนี้ผมจะว่าแนะนำใส่ปุ๋ยพืชนะครับ โดยเฉพาะไผ่กิมซุงผู้ใดปลูกไผ่กิมซุงนะครับ ไผ่กิมซุงนะครับ ปลูกถิ่มไว้บ่ได้นะครับปลูกธรรมชาติก็คือว่า มันรกมากๆเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับนี่มันรกมากๆเลยครับนี่ครับครึ้ม ลมพัดพายุมาเอ็นซ้ายเอ็นขวานะครับ ทับหน้าเขา ทับหลังคา เลื่อนนะครับ เพราะว่ามันเอ็นมาเรื่อยนะครับแหนงมันแตกขยายกอออกเรื่อยนะครับ การจะปลูกไผ่กิมซุ่งนะครับไผ่ปลูกนี่ต้อง ตัดดีๆนะครับนี่ตัดกำจัดนะครับ รากไผ่นะครับหลาย นะครับการปลูกไผ่กิมซุ่งนะครับ พี่น้องหลายๆคนนี่ครับ อย่าให้มันขึ้นโค่นนะครับคนเราต้องตัด ตัดนะครับตัดแล้ว ให้มันออกหน่อใหม่นะครับคือขนาดนี้ครับบ่คอยมีเวลาดูแลนะครับ วิธีเดียวก็คือตัดนะครับตัดทิ้งเลยครับรุ่นนี้ ปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่บาดที่เด็กอะอย่าให้มันขึ้นโค่นนะครับ เอาฝุ่นขี้งัวใส่นะครับรับรองโอ้หนอใหญ่เลยครับใหญ่กว่านี้ครับ ของผมนี่ครับใหญ่จริง ไผ่กิมซุ่ง นะครับ นี่ครับการปลูกไผ่กิมซุ่งนะครับ บ่ว่าหนาใดนะครับได้ขายทุกฤดูนะครับได้เงินใส่นะครับ หน้าฝนก็ได้นะครับเพราะว่าขันมันดอใหญ่นะครับเอาไปชั่งกิโลขาย ขายเอาไปเห็นหยังนะครับ เอาไปทำหน่อไม้ส้มนะครับทุกคนหน่อไม้ส้มไผ่กิมซุ่ง นี่คือไผ่นี่สองกอนี่เพิ่นจ้างคน ตัดทิ้งนะครับก็เพราะว่า ลมพายุมานี่ มัน เฮ็ดให้ หลังคาบ้านเสียหายนะครับ นี่ครับเถียงนาเห็นบ่ครับพังสังกะสีนี่ครับ เอ่อเกิดจากไผ่ทั้งนั้นนะครับ ต้นไผ่เอ็นไปเอ็นมาพายุนะครับ นี่ครับ ต้องกำจัดตัดทิ้งครับ ตัดทิ้งปลูกใหม่ ปลูกไม้ปลูกขายต้องตัดออกเรื่อยๆนะครับตัดงาตัดอย่างมันนะครับ ออกให้เกลี้ยงเลยนะครับ นี่แล้ว เอาปุ๋ยขี้งัวใส่บำรุง ไผ่ทุกไผ่นะครับไผ่จะปลูกไผ่อย่าง นี่ครับปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ขี้งัวนะครับสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างกว่าที่คิดนะครับ ใส่ตะไคร่นะครับนี่คือตะไคร่นะครับใส่ไปเรื่อยนะครับตะไคร่ใครอยากได้ตะไคร่หัวใหญ่ขาดว่าได้นะครับ ที่พืชเฮ็ดกินในครัวเรือนของเฮานะครับทุกอย่างนะครับจำเป็นมากๆเลย และคนบ่มีได้ไปซื้อตลาดนะครับอยากให้มันงามนะครับต้องใช้ฝุ่น ขี้งัวอย่างเดียวขี้งัวแห้งไผมีครับใส่ไปเลยคาเหมือนกันครับเห็นบ่ครับ คากอใหญ่นี่คากอใหญ่คาขาวนะครับ นี่คือคาขาวคา บ้านเฮานี่แหละครับคาขาว ผู้ใดอยากให้มันงามเกิดนอดีเอาขี้งัวมาใส่นะครับขี้งัวนี่ใส่รอบขัง รับรองงามเห็นผลแน่นอนนะครับ นี่คาเหมือนกันนี่ก็ คาเหมือนกันครับคาคนละสายพันธุ์คาสายพันธุ์นี่กินแรง มันฉุนมันหืนเผ็ดนะครับนี่ครับ นี่คือคานะครับผมมีคาแดงนะครับ ถึงใหญ่ ขนาดนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นสีแดงนะครับทุกคน นี่คา อันนี้คือคาขาวนะครับคาใหญ่นี่ครับ ก็มีเผ็ดๆจังหน่อย แต่ว่าคาผมเอามาแต่เชียงรายนะครับทุกคน จะเป็นสีแดงนะครับล่ำนี่จะแดงนะครับ เดี๋ยวมีรสชาติหวานหอมนะครับ ผู้ใดเคยได้กินจะรู้รสชาตินะครับเดี๋ยวผมจะไปลงคลิป ให้ทุกคนดูนะครับ นี่ครับสามารถ ใส่ได้ทุกอย่างนะครับนี่ครับ ใส่ต้มไก่นะครับ แซ่บ ทุกอย่างนะครับ นี่คือต้นกล้วยจะพาเบิ่งต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วย ต้นกล้วยที่ขาดปุ๋ยอินทรีย์ดินบ่ดีดินบ่งาม นี่เห็นบ่ครับ ปลูก ปีหนึ่งสองปีก็ยังคือเก่าอยู่ที่เห็นบ่ครับสภาพต้นกล้วย เป็นแบบนี้ครับทางที่ดีก็ต้อง บำรุงดินนะครับ นี่ครับกอไผ่พร้อมนะครับมันขึ้นไผ่ปลูกไว้รกๆนี่ครับ บำรุงดินกอใหญ่นะครับ นี่ นี่ครับ หน้าเขาก็เหมือนกันนะครับหน้าเขาขาดปุ๋ยอินทรีย์ก็คือบ่งามเลยนะครับ นี่ดำสามต้น ก็มีสามต้นนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือชะอมนะครับ เรียกว่าผัก เน่าบาดผม ผักขา นี่ครับใส่แกงหน่อไม้สมปิของ เมนูนะครับ ประกอบอาหาร อันนี้เฮ็ดจังไดก็งามนะครับอยากไปยอดใหญ่ก็เอาปุ๋ยขี้งัวใส่นะครับใส่เหงามันนะครับตัดเอาปุ๋ยขี้งัวใส่ ยอดที่จะใหญ่จะบ่แข็งนะครับถ้าเฮาบ่ใส่ปุ๋ยบ่ยอดไปก็จะแข็งเห็นบ่ครับนี่ นี่ครับมันจะบ่นุ่มนี่ครับมันจะบ่อ่อนนะครับ แข็งขี้ขิงแบบนี้นะเห็นบ่มันบ่งามนะครับ นี่ครับเฮาบ่จำเป็นต้อง ใช้ปุ๋ยเม็ดนะครับทุกคนนะครับบ่จำเป็นนะครับเอาขี้งัวใส่นี่ งามนะครับนี่ครับคือเหตุผลที่ผม เลี้ยงงัวเพราะอะไรนะครับไม่ได้เลี้ยง เพราะ ขายกำไรนะครับกำไรมันเลี้ยงงัวนี่กำไรมันหน่อยนะครับมันบ่ค่อยคุ้มค่านะครับ สู่เฮาไปทำงาน รับจ้างรายวันดีกว่านะครับเฮาได้เงินทุกวันเฮาจะมีเงินซื้ออยู่ซื้อกิน แต่ว่าเลี้ยงงัวนี่มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเลี้ยงเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนกำไรก็ยังบ่เกิดนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นความจริงนะครับผมเล่าให้ทุกคนฟังเพราะว่าผมก็เคยเลี้ยงมาคือกันนะครับ เหมือนเหมือนกันนะครับทุกคนครับ การเลี้ยงงัวนะครับนี่ครับตอนเช้านะครับผมจะลงคลิปเกี่ยวกับนาข้าวของผมนะครับอัปเดตให้เบื้องทุกมื้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ จบที่นี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ คลิปนี้ผมจะพามา เบิ่งสวน เกษตรผู้ใดชอบสวนเกษตรชอบเพชรเกษตรนะครับ เกษตรของเรามีทุกอย่างนะครับนี่ครับของญาติพี่พี่น้องนี่ครับ ใบกะเพรา ใบกะเพราแหล่นะครับ ต้นกะเพราแหล่ ต้นกล้วย กล้วยหอมนะครับ ตะกี้ผมก็ปลูกนะครับตอนอยู่บ้านผมเดี๋ยวนี้ผมก็เศร้าปลูกไปแล้วนะครับ ต้นกล้วยกล้วยหอมเพิ่นนี่ครับพิษที่ดินดินบ่ดีปานใดครับนี่ครับ ดิน ไม่ดี ดินขาดแร่ธาตุขาดปุ๋ยอินทรีย์เป็นแบบนี้นะครับ มีทางเดียวก็คือบำรุงนะครับเอาขี้งัวใส่เอา เศษหญ้าเน่าใส่นะครับปรับปรุงดินเดี๋ยวเราปลูกพืชมันก็จะงามเบิ่งกล้วยนะครับนี่กล้วยต้นน้อยๆนี่ครับ ไอ้ต้นมะละกอเพิ่นครับ หรือว่าหมูหุง นี่ครับ ต้นมะฮุ่งนี่งามพอครับต้นมะฮุ่งนี่ ยังต้นมะฮุ่งคืองามนะครับ ต้นมะฮุ่งนี่ ส่วนหลายหลากมันลอยอยู่น้ำดินนี่ครับนี่ครับต้น มะละกอหลากมันบ่อยู่ลึกเด้ครับ จะอยู่บนดิน มันก็เลยงามนะครับปุ๋ยอินทรีย์ก็อยู่วางบนดินนี่นะครับบ่ได้อยู่ลึกหรอก ส่วนต้นกล้วยนะครับรากมันก็อยู่ลึกเนี่ยนะครับนี่ครับ บ่ลึกบ่ได้ฝนตกมาลมพัดมามันก็จะโค่นล้ม นี่ครับ ต้นกล้วยครับต้นกล้วย เป็นน้ำดิน เป็นดินดินบ่ดี หมากบ่สมบูรณ์นะครับ แต่ปกติครับต้นกล้วยหอมทองนี่ครับมันสมบูรณ์นี่สูงท่วมหัว นี่ครับ จะมีสูงสุดอยู่ที่หกหวีหรือเจ็ดหวีนะประมาณนี้นะครับ เจ็ดหวี นี่ครับ เดี๋ยวนี้ของผมกับบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดนำนะครับกล้วยหอมทอง นี่ครับผมก็ปลูกทิมไว้ ต้น ต้นนี้ก็มีหนึ่งสองสามสามหวีนะครับ นี่ครับเป็นที่ดินดินนี่เป็นดินทรายนะครับ ดินบ่ค่อยดีดินทรายนี่ครับ ยามแล้งมา เอาบักจกกลโอ้ยเด่นปึ้งปึ้งพอแล้วครับ ขุดก็บ่ได้ครับ จะได้เฉพาะหน้าฝน นี่เพิ่นก็ปลูกเต้นโดนเลยนะครับ ปีแล้ว บ่ใหญ่ แต่ปกติกล้วยหอมทองนี่ปลูกบ่ถึงปีเด้ครับ ได้กินลูก กล้วยหอมทองครับ อันนี้ต้นมะละกอเพิ่นครับโอ้เพิ่นนะแต่เสี้ยวอ่อนเนี่ยต้นมะละกอเพิ่นครับ นี่ต้นหุ่ง นี่ดอกอัญชันนะครับ นี่ดอกอัญชันสีม่วง นี่ดอกอัญชัน นี่ครับ ดอกอัญชัน ต้นมะละกอมะละกอตัวผู้นะครับนี่ครับ ต้นผู้ อันนี้ไผ่ครับไผ่กิมซุง ตัดปลายมันออกมันหก นอบ่ใหญ่ปานใดครับ ขันลำมันใหญ่สมบูรณ์หนอมก็จะใหญ่ อันนี้คือมันขึ้นโค่น นี่คือแหนแดงนะครับ แหนแดงปลูกไว้ ให้ปลากิน แหนแดง ไม่ได้เอาไป ปล่อยใส่ในไหหน้าเนาะอดแหนแดงนี่ นี่ละ อืมใส่น้ำปลาเขานะ นี่คือการเกษตรนะครับการเกษตรผสมผสานนะครับหลายอย่าง วิสุยางวิสุแนวนะครับ ปลูก สมกันไว้ อันนี้ก็กินได้นะครับนี่ครับ เครื่องหมาก กระทกโลกนะครับนี่ครับ นี่ครับหมากกระทกโลก